สองยาย สองยายได้เวลาทำงาน ย่างเอาพี่น้อง ย่างเลาะคลองหลังวัด ออกจากหลังวัดก็ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์วินต่อ หม้องไปเฮ็ดงานไกลอยู่เดะพี่น้องจ๋า แต่เราต้องมีความอดทน มุ่งมานะอดทนพี่น้อง จั่งซั้นเราก็สิบ่ได้อยากได้กิน อดทนไป ด้านทางนั้นก็สิเป็นวัดพี่น้อง ย่างผ่าน ย่างผ่านด้านหลังของวัดพี่น้องจ๋า เพราะว่าหม้องเราอยู่น่ะมันเป็นคลอง ต้องหลบรถเด้อพี่น้อง เวลารถมา มันเป็นทางแคบ น้องจ๋า มันสิเป็นทางแคบ เป็นทางคลอง สมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้ยายมาอยู่ ประมาณหลายปีแล้วล่ะ หลายปีคืนหลัง ย่าง มันสิบ่มีรั้วราวเหล็กเดะพี่น้องจ๋า มันสิบ่มีรั้วราวเหล็ก แบบนี้เถาะ มอเตอร์ไซค์ขี่เลาะขี่หยังซี้เพิ่นก็ย้านมันตก แต่ว่าก็มีเหตุการณ์ เหตุการณ์บ่คาดคิดคือกันเดะพี่น้องจ๋า โดนเว้าแล้วก็เว้าคือเว้าเรื่องเก่าล่ะพี่น้อง มันสิมี ส่วนมากมันสิมี อั่น นั่ง นั่งสะพานแบบนี้ล่ะพี่น้องจ๋า พวกขี้ยาพวกอิหยังซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็สินั่ง แต่ว่ายายก็บ่ได้มาย่างดอก เรามองสิก็สิเห็นพากันนั่งห้อยขาห้อยหยัง ประมาณแบบนี้ล่ะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็ละมาเฮ็ดราวกั้น มันก็มี นักร้องนี่ล่ะพี่น้อง นักร้องย่างไปย่างมาจั่งซี้ล่ะ เพิ่น จักเพิ่นทะเลาะกันหรือจั่งใด บ่ได้ บ่ได้โดนอย่างอื่นเดะพี่น้อง ก็ตกน้ำตายคือว่าล่ะ เพิ่นทะเลาะกันนะ นักร้องกลางคืน เฮ็ดงานกลางคืนนี่ล่ะ ตกน้ำตาย ออกมาก็ขนคิงลุก เป็นด้านหลังวัด เพิ่นก็สิเลย เอารั้วเอา อั่น หยังมากั้น เอาเหล็กมากั้นพี่น้อง แต่ว่ามันสิสมัย บ่แม่นสมัยดอกคือ ตอนใดนะ ตอนใดที่เพิ่นเอามากั้น เพราะว่าตอนยายมาอยู่ ยายลำดวนมาอยู่บ่มี บ่มีแนวกั้นบ่มีเหล็กกั้น ย่างออกมา ฮอดถนนอีกซีกหนึ่งแล้วเด้พี่น้อง ยังบ่ทันฮอดอยู่เดะ พี่น้องจ๋ายังบ่ทันฮอดอยู่ อันนี้ออกจาก ออกจากคลองน้ำมา ออกจากหลังวัดมา ก็มาสู่ถนน ถนนซอยพี่น้องจ๋าถนนซอย ถนนซอยอีกก็บ่ทันได้ฮอด บ่ทันฮอดหม้องยายไปขึ้นรถดอก ยังไปอีกไกลอยู่พี่น้อง สุดซอยพู้นก็ไกลเนาะพี่น้องจ๋า แถวนี้มันก็มีแต่ตึก มีแต่เป็นตึก เป็นอพาร์ตเมนต์ ห้องเช่าอพาร์ตเมนต์อิหยังซี้ล่ะพี่น้อง ด้านข้างก็สิเป็นป่าเป็นบ้านคน ก็สิประมาณแบบนี้ล่ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า